มีเด็กมาโบกรถข้างทาง สวัสดีจ้ะหนู
โทษนะคะ
หนูจะไปไหนจ๊ะเนี่ย
เออเสียคะ
จ๊ะ
พากลับบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ปอนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ดีงานร้อนนิดนึงนะคุณทำไมต้องให้ฉันไปโบกรถเมื่อกี้นี้
มันจะต้องอลังการไงคุณ การที่เราจะไป spend เงินเรา มันต้องอลังการนิดนึง
อลังใครอลังการนี่เหงื่อแตกเต็มหลังแล้วนี่ดูคือจริงๆอ่ะบาซาตั้งใจจะชวนคุณ
ผม ครับผม
ไปเดินช้อปปิ้งไปนู่นนี่นั่นด้วยกันช่วงปลายปีอย่างนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าคุณตามเนี่ยมี
อืม อืม ครับ
plan เปลี่ยนรถปลายปี
คืออย่างนี้คุณผมเล่าให้ฟังก่อนว่าการใช้รถยุโรปก่อนแล้วกัน
อืม
คือผมวางแผนว่าดูจากค่าการเสื่อมราคา และก็การ leasing ระยะเวลา 5 ปีเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดขอย้อนมาว่าทำไมผมถึงเลือกแบรนด์นี้
อืม อ๋อ อืม
ผมค่อนข้าง loyalty กับแบรนด์นี้มาก
อืม
เพราะว่ามันมาจากประเทศเยอรมัน มันเป็นประเทศที่ค่อนข้าง robust ไม่ใช่
แล้วเป็นอะไรกับโรบัสต้า
ชงอร่อยดีบางทีก็กินแล้วแบบตื่นทุกทีเลยคุณ
โหดมาก
อะไรมาเนี่ย ยี่ห้อเนี้ย performance ดี คุณดู F1 หรือเปล่า
ยี่ห้ออะไรคุณพูดมาเลยดีกว่า
Mercedes-Benz ครับ Mercedes-Benz เนี่ยนะชนะมาตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปีปัจจุบันตอนนี้เขายิ่งมีเทคโนโลยี
อืม
EV
ก็ไหนๆถ้าเกิดว่าคุณจะไปดูจะไปซื้อรถคันใหม่แล้วเอาเป็นว่าเราตั้งรายการใหม่ขึ้นมาเลยละกัน How to Spend with Us กับเราสองคนครับผมปอนธนวิทย์แสงสี Digital Director Harper's BAZAAR Thailand ครับแล้วก็นี่แหละครับคุณตาม
จำนงอาสาครับผม
ถึงแล้วคุณตาม
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ Mercedes-Benz Metro Auto House ค่ะ
พระรามสอง
ใช่ในเมื่อเรามาถึงที่นี่กันแล้วเราควรต้องไปทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ก่อน
เจ้าของนั่นเอง คือคุณบุรินทร์
คุณบุรินทร์หยุด
หยุด หยุด หยุดเลยนะมึงอะหยุด
หยุดเล่นหยุดเล่นเลยสวัสดีคุณเขาก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุรินทร์
สวัสดีครับ
ไม่คุณบุรินทร์เขาเป็น CEO เป็นผู้บริหารที่นี่เราขอเปิด EP แรกให้คุณเลยที่นี่ที่ Mercedes-Benz Metro Auto House
พระรามสอง
สาขาพระราม 2
ครับผม
ยังไงโจทย์คุณเป็นยังไงฮะ
วันนี้ผมตั้งใจดูรถใช้กับภรรยาในวันสุดสัปดาห์
อืม อืม
กับภรรยาซีดานอาจจะไม่ได้ SUV ก็ไม่น่าได้ ผมดูว่าน่าจะต้องเป็นรถ
อืม
coupe ซึ่งผมบอกเลยว่า Mercedes เนี่ยไม่ได้เรียกว่า coupe เฉยๆแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็น Dream Car คุณ
อืม จะให้ปันไปเองไม่ใช่เชิญคุณผู้บริหารคุณบุรินทร์ไปแนะนำ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พี่บุรินทร์มานิดนึง
เป็นไปไม่ได้ <laughs> ไม่มีเงินจ่ายเขา ไปอันนี้ล่ะไป
ครับผม ครับเราก็มาถึงแล้วนะฮะสำหรับรถ CLS วันนี้กับ Dream Girl ของเรา
ยิงเชลบ้างบอกอะไรตามนี่ฉันเตรียมมาให้เธอเลยนะกับรุ่นนี้นะคะ CLS 220D AMG Premium ก็จะมีชุดแต่งแบบ AMG โดยเฉพาะ
รถคันนี้เนี่ยสไตล์มันจะแบบดูป๋าๆหน่อยคุณ มันเหมาะกับแบบการมีตุ๊กตาหน้ารถที่นั่งแล้วแบบน่าจะยกระดับความสวยงามของรถขึ้นไปได้อีก
อุ๊ย นี่ไง
ใช่เหรอมันอันนี้มันตุ๊ชราหน้ารถมากกว่า ผมชอบเพราะว่าคุณดูดิ คุณดูเสา B-pillar เนี่ยนะคุณไม่เหมือนรถรุ่นอื่น คุณดูเขาแนบมากับรถดูกระจกดูอะไร เป็น coupe ที่แบบสัดส่วนดีมากนะคุณ
ก็คือโฉบเฉี่ยว
ใช่
เหมาะกับไลฟ์สไตล์
ใช่
ทั้งคุณแล้วก็คุณภรรยา
ใช่แล้วครับ
แต่ในส่วนตัวนะอันนี้คือสิ่งที่สะดุดตาเลยนะเบาะนี้เป็นเบาะสีพิเศษตัวรถเนี่ยถ้าเป็นสีดำ
อืม อืม อืม
กับสีขาวตัวเบาะจะเป็นสีแดงพิเศษแบบนี้ซึ่งให้ความแบบพิเศษความสปอร์ตถ้าเกิดสิ่งเหล่านั้นคุณยังไม่พอใจ
อืม ดูสปอร์ต ครับผม
นี่
ผมบอกแล้วเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ผมเลือกรถคันนี้เลยนะคุณ คือมันเป็น coupe ที่สามารถใส่อุปกรณ์กอล์ฟก็ได้ หรือจะไปต่างจังหวัดก็ยังได้สำหรับสุดสัปดาห์ เราลองไปดูข้างในกันดีกว่า คุณนั่งข้างๆนิดนึง ผมอยาก test ว่าถ้าผมซื้อแล้วเนี่ย คนนั่งข้างจะสบายแค่ไหน
มันเหมาะกับพวกเรามากเลยนะ คือมันมีความเป็นแบบเขาเรียกว่ามีความสปอร์ตแล้วข้างในคือดีไซน์แบบสวยมาก
ใช่ Headroom อะไรคือโอเคเลยนะคุณสำหรับรถ coupe อะ
ไม่ชนหัว
ไม่ชนหัว
แต่ที่ว่าชอบก็คือนี่เลยค่ะหน้าจอที่แบบกว้างมาจริง และที่สำคัญคือเป็น touch screen
ปกติจะอย่างนี้
อันนั้นมัน Tinder ตัว digital widescreen ตรงนี้มาพร้อมระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า MBUX
Mercedes-Benz
Mercedes-Benz User Experience หน้าจอก็สวย หน้าเราก็เชิด มาพร้อมกับระบบการสั่งงานด้วยเสียงด้วย
Hey Mercedes
สั่งการด้วยเสียงในขณะขับขี่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนไฟในรถหรือว่าจะค้นหา Google Map
ช่วยบอกถึงการทำงานของเครื่องยนต์และความสิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนะคุณ
ใช่
ถ้าเพื่อนนั่งจะสบายไหมคุณลองดูหน่อย เป็นยังไงบ้างครับคุณปอนที่นั่งข้างหลัง
ก็มันกว้างมากคุณต้องโทรคุยนะนี่คุณดูเข่า อ่ะไม่ติด
Legroom คือไม่ติด
เหมาะได้เลย
หัวเข่าไม่ติดหัวก็ไม่ติด
หัว อะไรก็ไม่ติดจริงๆไม่ติดบ้า
ไม่มีติดสักหัว
นี่คุณปุ๊บลากมาปุ๊บเห็นไหม
เฮ้ยผมว่ามีที่วางแก้วน้ำดีเลย
อ่ะ นี่ไง
ผมบอกเลยไงนี่มันคือ Dream Car จริง
แต่นอกจากตรงนี้แล้วนะคุณซุ่มซ่ามอย่างคุณโดนัทนึกออกไหมแต่นี้เขามีระบบ Parking Assist
ก็คือช่วยจอดกด
คือ Parking Assist
ปั๊บจะช่วยจอดให้เลย
เขาก็จะสแกนก่อนคุณแต่ความพิเศษของเขามากกว่านี้
ยังไงคุณ
คือเขามีระบบ 360
ก็คือกดปุ่มนี้อีกรอบหนึ่ง
เป็นกล้องคาเมล่า 360 เห็นไหมตาม เอ็ด
ชัดเจนมากเห็นคุณชัดเจนมาก
อีบ้าไม่ดูจากในกล้องตรงโน้น
เมื่อกี้ดูมาแล้วคุณ
เอาเหรอฉันทุ่มเทขนาดนี้คุณ
สุดยอดผมต้องซื้อแน่ๆ
ต้องซื้อ
สำหรับโปรโมชั่นขนาดนี้คุณบ้าไม่ซื้อไม่ได้
จริงๆ ช่วงนี้โปรโมชั่นเขาดีมาก
ยังไงบ้างอะ
เดี๋ยวไปคุยโปรโมชั่นให้ฟังตรงโน้นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ Mercedes-Benz จัดแคมเปญพิเศษครับนั่นก็คือ Mercedes-Benz Limitless Offer สำหรับรถยนต์ Compact ทุกรุ่นได้แก่รุ่น A-Class GLA GLB แล้วก็รวมถึงรุ่น CLS 220D แล้วก็ Mercedes-Benz AMG GLC 43 Coupe รับฟรีนะคะประกันชั้น 1 Mercedes-Benz Protection นาน 3 ปี เมื่อทำสัญญา MyStar หรือสัญญาเช่าทางการเงิน Mercedes-Benz Limitless Offer ก็จะ
Limitless
offer ข้อเสนอดีๆ เป็น offer ดีลเดียวกับ
Motor Expo
Motor Expo ใช่ จริงๆที่นี่ที่ไหนนะคะคุณตาม
Mercedes-Benz Metro Auto House พระราม 2
งั้นฝากไว้ด้วยนะครับกับรายการ How to Spend with Us ครับ กับผมปอนธนริศแสงสิน
ผมตามจำนงอาสาครับฝากไว้นะครับทุกคนสำหรับข้อคิดชีวิตคู่หลังจากที่เราแบบเลือกรถมาทั้งวันแล้วสำหรับภรรยาเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าอยู่ยังไงให้มีความสุขต้องอยู่ให้เลยวันพฤหัสไปครับ
อ่ะ อืม อืม ทำไมอ่ะ
วันศุกร์ถัดวันพฤหัส
โหยล้ำลึก ภรรยาอนุญาตให้เล่นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเขาเห็นเขาจะเคืองไหม